สวัสดีค่ะ วิวจาก Channel Point of View นะคะ คลิปที่ผ่านๆมาเราเล่าเกี่ยวกับประวัติที่มาลักษณะท่าทางของเทพต่างๆในแอสการ์ดไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีประโยคนึงที่คนทักมาเยอะมากว่าวิวพูดผิด นั่นก็คือเรื่องของม้าสลิปนีหรือว่าม้าแปดขาที่เป็นสัตว์พาหนะของโอดินนะคะ คือวิวหลุดไปว่า อ๋อในซอภาคต่างๆ อาจจะไม่โผล่มาหรอก แต่จริงๆแล้วมันโผล่มาทั้งหมดหนึ่งครั้งด้วยกันนะคะ ก็คือในซอภาคหนึ่งนะคะ ตอนที่โอดินเนี่ยขี่ม้าตัวเนี้ยไปพยายามช่วยเหลือซอกับผองเพื่อนที่ไปซ่าที่ดินแดนของยักษ์น้ำแข็งใช่ไหม ดังนั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษนะคะ วันนี้วิวก็เลยจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของม้าตัวนี้ค่ะ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเป็นลูกของใครนะคะ ซึ่งหลายคนเข้ามาดูเพราะว่าชื่อคลิปใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ clickbait รอบนี้ รอบนี้จะมาเล่าเรื่องนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าการที่โลกิเป็นเมียใครสักคนเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของม้าสลิปนีตัวนี้นะคะ สาววายสนใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสนใจแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเล่าถึงประวัติของม้าสลิปนีนะคะ เราจะต้องเล่าถึงแอสการ์ดก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมาค่ะ ในสมัยนั้นเนี่ยแอสการ์ดก็อยู่กันอย่างสงบสุขไม่มีอะไรมากมาย เป็นดินแดนธรรมดาทั่วไปที่มีเหล่าเทพอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งนะคะ มียักษ์ตนหนึ่งเดินทางเข้ามา แล้วก็เป็นยักษ์ที่เป็นช่างฝีมือด้วย เดินทางเข้ามาถึงแอสการ์ดปุ๊บ ก็เดินเข้าไปเสนอกับเหล่าเทพบอกว่าเหล่าเทพทั้งหลาย บ้านที่ไม่มีรั้วเนี่ยมันไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลย ถ้ามีใครมาคิดร้ายกับท่าน ท่านก็จะไม่มีหนทางป้องกันใดๆนะ ดังนั้นบ้านทุกหลังควรจะมีรั้ว แอสการ์ดก็เช่นกัน แอสการ์ดเป็นดินแดนเปิด ใครเดินเข้ามาเอาหินปาหัวโอดินเปาะโอดินก็หัวเจ็บแล้วนะ ดังนั้นมันควรจะมีกำแพงกั้นเอาไว้เพื่อป้องกันเหล่าศัตรู ข้าในฐานะช่างฝีมือขอเสนอว่าข้าจะทำกำแพงให้พวกท่าน เป็นกำแพงที่จะไม่มีใครสามารถทำร้ายได้ เป็นกำแพงที่เยี่ยมยอดมากทุกอย่าง เหล่าศัตรูของแอสการ์ดจะไม่สามารถบุกข้ามกำแพงนี้ได้เลย ยักษ์ก็ present ไป present สินค้า เหมือนทีวีไดเรกมากดกระดิ่งอะแบบติ้งต่อง คุณประสบปัญหาด้านนี้อยู่ใช่หรือไม่ชาวแอสการ์ด คุณกำลังประสบปัญหาบ้านของคุณไม่มีกำแพง วันนี้เราขอเสนอกำแพงรุ่นใหม่ที่ไม่มีใครสามารถบุกข้ามไปได้ถ้าท่านซื้อภายใน สิบ นาทีนี้เราจะแถมรั้วให้ด้วย ก็ทำนองนั้นนะนะ ยักษ์ก็มาเสนอแบบนี้ เหล่าเทพตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ฉันก็อยู่ได้โดยที่บ้านไม่จำเป็นต้องมีรั้ว แต่พอโดนเสนอเท่านั้นแหละ ตกเป็นเหยื่อการตลาดค่ะ เหล่าเทพก็แบบ เฮ้ยแก มีรั้วก็ดีนะบ้านไม่มีรั้วอันตรายสร้างรั้วดีกว่าสร้างรั้วดีกว่าก็มีการปรึกษาหารือกันทุกคนก็ลงความเห็นว่าเออสร้างรั้วก็ดีเหมือนกันนะทีเนี้ยเวลาจะไปจ้างใครทำอะไรมันก็จะต้องมีค่าจ้างใช่ไหมคะซึ่งยักษ์ตัวนี้เรียกร้องค่าจ้างสูงมากเพราะว่ากำแพงที่มันจะสร้างเนี่ยมันเป็นกำแพงที่วิเศษมากใช่ไหมพอทำการตลาดจนลูกค้าสนใจแล้วยักษ์ตัวนี้ก็เสนอ rate card ตัวเองออกไปนะคะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวข้าจะสร้างกำแพงนี้เสร็จในสามฤดูกาลด้วยกันนะโดยมีค่าจ้างเนี่ยขอสามอย่างด้วยกันอย่างแรกคือพระอาทิตย์อย่างที่สองคือพระจันทร์อย่างที่สามสำคัญที่สุดเลยอยากได้มากขอเทพีเฟรย่ามาเป็นเมียทุกคนฟังปุ๊บก็แบบเฮ้ยใครจะไปเอานี่คิดค่าจ้างแพงเกินจริงแล้วฟ้องกรมการค้าภายในกรมคุ้มครองผู้บริโภคอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยคิดค่าจ้างขนาดนี้ได้ยังไงถ้าได้พระจันทร์กับพระอาทิตย์ไปเนี่ยนะโลกทั้งเก้าทั้ง Nine Realm เนี่ยนะก็จะตกอยู่ในความมืดมิดแย่มากแล้วแบบฉันจะใช้ชีวิตกันได้ยังไงแล้วที่สำคัญที่สุดสำคัญกว่าโลกทั้งเก้าตกอยู่ในความมืดมิดเทพีเฟรย่าเทพีเฟรย่านี่เป็นผู้ที่เราทุกคนรักเป็นเทพที่สวยที่สุดเป็นเทพแห่งความงามและความรักฉันจะยกให้แต่งงานกับแกได้ยังไงฉันไม่ยอมไม่โอเคเลยไม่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 ตกลงแต่ก็อยากได้กำแพงอะทำไงดีตอนนี้นะคะฝูงเทพนี่ก็เหมือนแบบสาวๆตอนไปช้อปปิ้งเลยทีเดียวอะอารมณ์แบบอ๋ออยากได้แต่ตังค์ไม่มีอยากได้แต่ตังค์ไม่มีอยากได้ตังค์ไม่มีทำยังไงดีก็เลยมีการเถียงกันเองในใจมากมายนะคะจนกระทั่งค่ะมีเทพองค์หนึ่งยื่นมือเข้ามาก็คือคนที่สร้างความปั่นป่วนให้เหล่าเทพตลอดเวลาอยู่แล้วนั่นก็คือ โลกินั่นเองเออจะบอกว่าเป็นเทพก็ไม่ใช่โลกิไม่ใช่เทพโลกิเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยกย่องเสมอเทพละกันโลกิเนี่ยนะคะยื่นมือเข้ามาค่ะแล้วก็บอกเหล่าเทพว่าเฮ้ยเคยซื้อของกันปะเนี่ยทุกคนใครเขายื่นราคามาแล้วตกลงเลยว่าเอาหรือไม่เอาไม่เคยช้อปปิ้งกันหรือไงเขาต้องต่อก่อนเราก็ไปเสนอยักษ์ตนนั้นสิบอกว่าเออขอของที่ห่วยกว่านี้ได้ไหมหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างเงื่อนไขเพิ่มไงมันจะได้ผิดเงื่อนไขแล้วก็สร้างไม่สำเร็จเช่นแบบว่าลดเวลาลดเวลาสามซีซั่นนานไปขอซีซั่นเดียวอะไรอย่างเงี้ยยักษ์มันก็จะได้ทำไม่สำเร็จแต่น้อยมันก็ก่อกำแพงไปแล้วครึ่งนึงบ้านเราก็มีกำแพงครึ่งนึงแล้วโอเคแล้วฝูงเทพนะคะฟังโลกิแล้วก็เลยเชื่อพอเชื่อเสร็จก็เลยไปทำสัญญากับยักษ์ค่ะบอกว่าขอแบบนี้ได้ไหมขอต่อราคานิดนึงจากที่บอกว่าจะสร้างสามฤดูเสร็จใช่ไหมขอฤดูเดียวแล้วก็จะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือยักษ์ตนนี้เลยระหว่างที่สร้างกำแพงนะอนุญาตให้ใช้ม้าได้หนึ่งตัวในการสร้างกำแพงเท่านั้นถ้าทำได้สำเร็จในหนึ่งฤดูกาลอย่างที่บอกนะโอเคเทพีเฟรย่าก็จะเป็นเมียแกพระอาทิตย์พระจันทร์ฉันให้หมดเลยคือเหล่าเทพเนี่ยนะคาดว่าแบบ <laughs> มันไม่มีทางทำได้แน่นอนเลยแก มันไม่ตกลงง่ายๆหรอกเดี๋ยวมันต้องต่ออีกแล้วฉันก็จะถือไพ่เหนือกว่าไงเข้าใจไหมฝูงเทพแปลกใจมากค่ะที่อยู่ดีๆยักษ์ก็บอกว่าตกลงเอาตามนั้นเลยทำสัญญากันทำคำสัตย์สาบานกันด้วยนะว่าโอเคฉันจะสร้างกำแพงให้เสร็จภายในหนึ่งฤดูกาลฉันจะใช้ม้าแค่หนึ่งตัวในการช่วยเหลือฉันจะไม่มีใครช่วยฉันอีกแต่ว่าฝูงเทพต้องสัญญาว่าถ้าทำได้สำเร็จหนึ่งฉันต้องได้แต่งงานกับเทพีเฟรย่าเทพีที่สวยงามที่สุดข้อที่สองพระจันทร์กับพระอาทิตย์จะต้องเป็นของฉันและข้อสุดท้ายระหว่างที่ฉันสร้างกำแพงนี้จะต้องไม่มีใครมาทำร้ายฉันเลยคือป้องกันไงว่าระหว่างสร้างๆอยู่แบบกำลังจะเสร็จละโอ้ยแย่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบบว่าอยู่ดีๆ Thor ก็มาถึงเฮ้ยจะครบหนึ่งซีซั่นแล้วเอาค้อนฟาดหัวตายเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมซึ่งเหล่าเทพนะคะด้วยการยุยงของโลกิก็ตกลงโอเคแกสร้างไปเสร็จหรอกซีซั่นเดียวนะนะก็เลยปล่อยไปค่ะปรากฏว่านะคะเหล่าเทพก็ตกใจมากเพราะว่ายักษ์ตนนี้สร้างกำแพงขึ้นมาเร็วกว่าที่เหล่าเทพคิดไว้เยอะเลยนั่งมองแต่ละวันก็แบบปึ๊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 บเฮ้ยกำแพงกำแพงกำแพงมันงอกขึ้นมาแล้วมันจะเสร็จแล้ว เหล่าเทพเนี่ยนะคะสังเกตว่าเฮ้ยจริงๆยักษ์อะมันแทบไม่ได้สร้างเองเลยสิ่งที่สร้างกำแพงแล้วเร็วมากๆเนี่ยคือม้าต่างหากเป็นม้าของยักษ์ตัวนี้ซึ่งเป็นม้าวิเศษนะนะเป็นตัวหลักเลยเป็นกำลังหลักของการสร้างกำแพงซึ่งมันก็ปึ๊บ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 ขึ้นมาจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจนกระทั่งเหลืออีกแค่สามวันจะหมดฤดูกาลจะถึงกำหนดส่งงานละเหล่าเทพก็เดินไปดูแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยกำแพงมันเสร็จแล้วมันเหลือแค่ขาดการประดับตกแต่งก็เลยยังไม่สามารถพูดได้ว่าเสร็จโดยสมบูรณ์แต่ว่ากำแพงมันใช้งานได้แล้วทำยังไงดีเหล่าเทพนะคะไม่โทษตัวเองเลยที่หลงเชื่อวิ่งไปหาโลกิก่อนเลยแล้วก็ด่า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 โลกิ แกเพราะแกเลยเพราะแกยุพวกฉันว่ามันสร้างไม่เสร็จเด็ดขาดฉันก็เลยไปตกลงกับมันแล้วดูซิถ้ามันสร้างเสร็จเฟรย่าก็ต้องเป็นเมียมันพระอาทิตย์พระจันทร์ก็ต้องเป็นของมันแล้วโลกทั้งเก้าก็จะอยู่ในความมืดมนจะทำยังไงดีโลกิแกต้องแก้ปัญหานี้ถ้าแกไม่แก้ปัญหานี้ให้พวกฉันนะแกตายเข้าใจไหมโลกิหลังจากเหล่าเทพข่มขู่ไปนะคะโลกิก็เลยตกลงว่าโอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปแก้ปัญหานี้เองว่าแล้วนะคะโลกิก็เลยเดินทางไปที่ที่เขากำลังสร้างกำแพงอยู่นะแล้วก็แปลงร่างค่ะเป็นม้าสาวทรงเสน่ห์แสนสวยนะคะแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ลิบๆไกลๆยืนแล้วก็ส่งเสียงร้องนิดนึง พอส่งเสียงร้องขึ้นมาค่ะแน่นอนว่าม้าของยักษ์เนี่ยได้ยินเสียงม้าสาวคือม้าตัวนี้เป็นม้าตัวผู้ไงหันไป โอ้น้องสาวสวยถูกใจพี่มากว่าแล้วนะคะม้าก็เลยทิ้งงานทั้งหมดค่ะแล้วก็ควบตามโลกิซึ่งเป็นม้าสาวเนี่ยออกไปม้าสองตัวก็ควบไล่กันไปเรื่อยๆแมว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 พอยักษ์เนี่ยเงยหน้าขึ้นมาก็แบบเฮ้ย ม้าหาย แล้วฉันไม่ได้เป็นคนสร้างกำแพงคนที่เป็นคนสร้างมันคือม้า แล้วฉันจะสร้างเสร็จทันได้ไง ยักษ์ก็โวยวายโวยวายจนกระทั่งครบสามวันค่ะ ยักษ์ก็เลยสร้างกำแพงไม่เสร็จตามที่ตกลงกันไว้ เทพีเฟรย่าก็เลยไม่จำเป็นจะต้องตกเป็นเมียของยักษ์ตนนี้ พระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็อยู่รอดปลอดภัย ซึ่งพอยักษ์ตนนี้สร้างกำแพงไม่สำเร็จก็ได้รับการตอบแทนโดยการที่โดน Thor เนี่ยนะคะ เอาค้อนฟาดหัวตายสนิทเละกระจุยกระจายไปนั่นนะ ข้อหาข่มขู่เทพเจ้า เรียกได้ว่าไม่คุ้มเลยเป็นลูกค้าผู้น่ารักอย่างแท้จริงนะคะเหล่าเทพ แล้วฝั่งโลกิเกิดอะไรขึ้น โลกิที่เป็นม้านะคะ ก็ควบหนีไปเรื่อยๆหลอกล่อเพื่อให้ครบสามวันใช่ไหมจนกระทั่งในที่สุดค่ะโลกิก็ควบหนีไม่ไหวหมดแรงนะคะทำให้ม้าตัวผู้เนี่ยตามทันในที่สุดแล้วก็ได้โลกิเป็นเมียนะนี่ไงก็ตอบตามชื่อคลิปแล้วนะว่าโลกิเป็นเมียตอนไหนโลกิเป็นเมียม้านะคะ แล้วก็เป็นม้าของยักษ์ด้วยนะ ซึ่งพอหลังจากตกเป็นเมียของม้าแล้วโลกิก็คลอดลูกออกมาในร่างม้าค่ะ ลูกตัวนั้นก็คือม้าแปดขาหรือว่าสลิปนีซึ่งกลายมาเป็นพาหนะของโอดินในที่สุดนั่นเอง ก็น่าจะทำให้ทุกคนได้รู้กันแล้วว่าโลกิเนี่ยไปเป็นเมียตอนไหนนะคะ ไม่ได้เป็นเมีย Thor สาววายใจเย็นก่อนแต่ว่าเป็นเมียม้า ซึ่ง เพี้ยนกว่าเป็นเมีย Thor อีกนะก็ขอจบเรื่องราวนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนนะว่าโลกิเป็นเมียตอนไหนค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ หลังจาก subscribe แล้ว กดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะ มันจะได้เตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปใหม่ subscribe หรือยัง อย่าลืม subscribe นะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะ มีหลายคนถามมาว่าทำไมวิวถึงออกเสียงซอว่าซอไม่ใช่ทอนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษความกระแดะส่วนตัวเล็กน้อย คือเสียง ที เอช เนี่ยนะคะ มันต้องออกเป็นเสียง เข้าใจป่ะเสียงอย่างเงี้ย คือต้องแลบลิ้นมานิดนึงแตะฟัน นะจ๊ะ เหมือนคำว่า the มันไม่ได้อ่านว่า the มันอ่านว่า the เข้าใจไหม <laughs> ดังนั้นทอก็เลยเป็นซอนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะออกเสียงทอก็ไม่ผิดก็เป็นสำเนียง Norwegian อะไรสักอย่างนะ เอาเป็นว่าถ้าสงสัยว่าคำไหนออกเสียงยังไงเนี่ย ลอง search คำนั้น แล้วก็พิมพ์คำว่า pronunciation ต่อด้านหลังมันจะมี channel YouTube บาง channel แหละที่เขา ทั้ง channel ไม่มีอะไรเลยมีแต่การออกเสียงคำเช่นแบบ T H E C แค่นี้เลยนะนะทาง channel ลองไปฟังกันดูได้ค่ะ